ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการติดตั้งนะครับจอ แอนดรอย แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังของToyota Vios คันนี้ โอเคนะแล้วก็ ทุกอย่างจะประมวลผลเข้าเครื่องเล่นหมดเลยนะฮะ
ก็ดันไปลงคนอย่างเธอ ฉันดันไปรักคนอย่างเธอ ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอมีเขา
นะฮะ แล้วจะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคอันนี้จะเป็นกล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังนะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะติดไว้ตรงนี้นะฮะ โอเคฮะ โอเคอันนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะ ด้านหลังนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้องถอยนะฮะ ก็สามารถเชื่อมถอยได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้าใดครับที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์นี้นะฮะ 0991944289 ครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะครับ Toyota Vios นะครับมาทำการติดตั้งนะเครื่องเล่นแอนดรอยแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นจอธรรมดานะฮะ เป็นหน้าวิทยุธรรมดา นะครับ เพลงไงวะ มันสามารถดู YouTube ดูแมปได้นะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ร้านเด่นโมดิฟายระยอง ให้เราทำการติดตั้งจอนะฮะแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ให้นะฮะ
ซึ่งร้านพันแสงครับอยู่ที่เขตเทศบาลซอยราชประสิทธิ์ครับ
โอเค ประมาณนี้นะฮะ
ถนนพิพิธอำเภอ
โอเคก็ครับเดี๋ยวมาดูในการติดตั้งจอ
เมืองตำบลบ้านโขก
แอนดรอย แล้วก็นะครับกล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังเชื่อมกล้องหลังเป็นกล้องถอยของ Toyota Vios คันนี้ครับ